โอชุมาชุมาพระเจ้า ให้พวกเราเข้ามาพึ่งพา พระวิญญาณที่พ้นความภัย ทรงยอมรับทรมานจนวายชน เพื่อเรา ทุกคนได้พ้นภัย โอ้เจ้าจอมเจ้าจอมราชา มอบชีวาเป็นบูชา นำวิญญาณให้รอดสู่แดนพระองค์
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว แล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์